สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของสมการรากที่2นะคะ ไปกันเลย รากที่2ในเรื่องของการแก้สมการนะคะ อย่างตัวอย่าง จงหาคำตอบของสมการ x ยกกำลัง2เท่ากับ 36 สิ่งที่ต้องการหาคือค่าของ x ใช่ไหมคะ จากสมการนี้ ทีนี้ จาก x ยกกำลังสองเท่ากับ 36 เราจะต้องหาว่าอะไรที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ 36 ก็จะพบว่าจำนวนที่ยกกำลังสองแล้วได้ 36 ก็คือ 6 ใช่ไหมคะ 6 6 36 และลบ 6 ยกกำลังสองเท่ากับ 36 ดังนั้นค่าของ x ที่เราได้มันจะเท่ากับค่าที่เป็นบวกคือ 6 และค่าที่เป็นลบคือลบ 6 นั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ จงหาคำตอบของสมการ x ยกกำลังสองเท่ากับ 144 สิ่งที่ต้องการหาก็คือค่าของ x เช่นเดิม จาก x กำลังสองเท่ากับ 144 ต้องการหาว่าจำนวนที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ 144 นั้นคืออะไร ก็คือ 12 นั่นเองใช่ไหมคะ 12 12 เป็น 144 และลบ 12 ยกกำลังสองก็เท่ากับ 144 เหมือนกัน ดังนั้นค่า x ที่ได้ก็เท่ากับ 12 และลบ 12 นะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ จงหาคำตอบของสมการ รากที่2ของ x เท่ากับ 4 โอ้ไม่รู้คอมคุณครูเป็นอะไรแล้วนะลูก สามารถต่อได้อยู่เนาะ วิธีทำนะคะ สิ่งที่ต้องการหาค่าก็คือค่าของ x เหมือนเดิม ใช่ไหมคะ จากรากที่2ของ x เท่ากับ 4 เราต้องการหาว่า square root อะไรเท่ากับ 4 ใช่ไหมคะ จะพบว่า square root ของ 16 นั้นเท่ากับ 4 ดังนั้นค่า x จึงเท่ากับ 16 นั่นเอง เรามาดูนะคะ หลักการของรากที่2จากตัวอย่างที่ผ่านมา กรณีตัวแปรติดยกกำลังสอง อย่างเช่น x ยกกำลังสองเท่ากับค่าค่าหนึ่ง ทีนี้จาก x ยกกำลังสองเท่ากับค่าค่าหนึ่งนั่นเอง เราก็จะมีวิธีการก็คือให้ใส่รากที่2เข้าไปทั้งสองข้างของสมการ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอใส่เสร็จแล้ว จากความรู้เดิมที่เราเรียนในคลิปก่อน เราจะได้ว่ารากที่2ของ a ยกกำลังสองเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ a นั่นเอง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น จาก ตัวนี้นะคะ รากที่2ของ x ยกกำลังสอง ก็จะได้ค่าสัมบูรณ์ของ x ใช่ไหมคะ เท่ากับ รากที่2ของค่าใดค่าหนึ่ง เสร็จแล้ว เราก็จะได้ x เท่ากับค่าสมบูรณ์มันคือค่าที่เป็นทางค่าบวกและค่าลบ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราจึง มีทางค่าบวกและค่าลบของค่าสมบูรณ์ของจำนวนนั้นนั่นเอง ทีนี้ กรณีตัวแปรติด square root กรณีตัวแปรติด square root นะคะ อย่างเช่น square root x เท่ากับค่าค่าหนึ่ง จาก โจทย์นี้ เราก็จะมีหลักการก็คือ ให้ยกกำลังสองเข้าไปทั้งสองข้างของสมการ เราก็ใส่ยกกำลังทั้งสองข้างของสมการ พอยกกำลังสองเสร็จแล้วนะคะ จาก ด้านซ้ายมือ มันติดรากที่2แล้วมายกกำลังสอง ถ้าอยู่ในรูปแบบนี้ ตัวรากที่2มันจะหายไป เหลือเฉพาะตัวที่อยู่ข้างในราก ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อย่างเช่น ตัวนี้นะคะ รากที่2ของ5 ถ้ามันยกกำลังสองปั๊บ อย่างนี้ใช่ไหมคะ ความหมายของมันก็คือ รากที่2ของ5 คูณ รากที่2ของ5 มันก็จะมีค่าเป็น 5 5 25 แล้วคูณกันเข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ ได้รากที่2ของ25 จำนวนที่ ยกกำลังสองแล้วได้ 25 ก็คือ 5 นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้ามันมียกกำลังสอง แล้วก็จะมีค่า รูทติดอยู่ เราไม่ต้องคิดอะไรมาก ให้เราตอบค่าที่อยู่ ภายในรูทนั่นเอง โอเคนะคะ ต่อไปเราก็จะได้ x เท่ากับ จำนวน นั้นๆยกกำลังสองนั่นเอง โอเคนะคะ ตัวอย่างนะคะ จงหาคำตอบของสมการ x ยกกำลังสองเท่ากับ 49 เพราะฉะนั้นจากหลักการที่ให้มาเมื่อกี้ เราก็จะได้ x เท่ากับใส่รูทเราก็ใส่รูทเข้าไปทั้งสองข้างเลยนะคะ พอใส่รูทเข้าไปทั้งสองข้างก็จะได้ค่าสมบูรณ์ a ของ x เท่ากับบวกลบ อันนี้คุณครูก็คือใส่ค่ะ เราก็จะได้บวกลบรากที่2ของ 49 จำนวนที่ยกกำลังสองแล้วได้ 49 ก็คือ 7 เพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์ของ x เท่ากับ 7 และลบ 7 นั่นเอง โอเคนะคะ ทีนี้ถ้าคิดอย่างเร็ว เรามาดูนะคะ เราคิดในใจอย่างเร็ว โดยที่คุณครูยังไม่ทำเราก็จะได้ x เท่ากับอะไรคะ บวกลบ square root ของ 64 นั่นเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับบวกลบจำนวนที่ยกกำลังสองแล้วได้ 64 ก็คือ 8 อันนี้คิดอย่างเร็วนะคะ อันนี้คือตามหลักการที่เขาให้นะคะ ก็จะได้ 8 กับลบ 8 นั่นเอง โอเคนะคะต่อไปค่ะ กรณีที่ตัวแปรมันติด square root อย่างเช่น square root x เท่ากับ 3 ตามที่คุณครูอธิบายไปก่อนหน้านี้ ก็คือเอามายกกำลังสองทั้งสองข้างใช่ไหมคะ พอยกกำลังสองปั๊บ มันก็จะฝั่งซ้ายก็จะเหลือแค่ x ใช่ไหมคะ ตัว root กับตัวนี้มันก็จะหายกัน เสร็จแล้วก็จะเท่ากับ 3 ยกกำลังสองได้ 9 ดังนั้น x ก็จะเท่ากับ 9 นั่นเองนะคะมาดูอีกตัวหนึ่งที่เป็นทศนิยม square root x เท่ากับ 0.4 root x เท่ากับก็จะได้เป็น square root x ยกกำลังสองเท่ากับ 0.4 ยกกำลังสอง เราจำไว้เลยนะลูก ถ้ามันติดตัวแปรติด square root เอามายกกำลังสองทั้งสองข้างเลย หลักการของเขานะ ฝั่งซ้ายก็จะเหลือแค่ x ใช่ไหมคะ ส่วนฝั่งขวา 0.4 ยกกำลังสองได้ 0.16 จะได้ x เท่ากับ 0.16 เฉพาะค่าเดียวที่เป็นบวกนะคะ กรณีนี้ค่าลบไม่ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบสั้นๆนะคะ ไม่ยาวมาก เจอกันในคลิปหน้า ในเรื่องการแยกตัวประกอบเหมือนเดิมนะลูก โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ